ก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปงานนี้หน่อยที่นครพนมนะคะ เป็นงานที่น่าไปมากๆเลยค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือคุณปิยพงศ์ก็ไปงานนี้นะ
โอ้ครับ
นะคะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือเรื่องของกิจกรรมงานที่ชื่อว่าวิ่งไปเที่ยวไปนะคะกับแม่บ้านมหาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยค่ะ โดยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนมนำโดยนางพานีพิมพนิษฐ์รักษาการประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนม ก็เป็นประธานในกิจกรรมวิ่งไปเที่ยวไปกับแม่บ้านมหาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยนางสุภลักษณ์ไคลบุตร รองแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนม นางสาวกนกพรชัยสน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครพนม คู่สมรสนายอำเภอ แล้วก็สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนม ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมที่บริเวณลานพญาศรีสัตนคราช อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพ ผ่านกิจกรรมการวิ่งเพื่อสุขภาพ อีกทั้งนะคะ เรื่องของรายได้หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายจากการดำเนินโครงการ ก็จะนำไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนที่มีความประพฤติดี ผลการเรียนดีแต่มีฐานะยากจนจากมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระราชินูปถัมภ์รวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยทั่วทั้งประเทศ โดยเส้นทางวิ่งและก็เดินเพื่อสุขภาพจำนวน สาม จุดด้วยกันในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะคะ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ลานพญาศรีสัตนคราช จุดที่สอง ก็ที่วัดโอกาส และจุดสุดท้ายที่หอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์โดยเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครพนม ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น อันจะนำไปสู่การสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และครัวเรือนในท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ วิ่งไปก็เที่ยวไปนะคะ เพราะว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดนครพนมด้วยนั่นเองค่ะ
อืม ครับ